วันนี้ต้องสื่อสารถึง 40 สว ว่าถ้าเป็นเช่นนี้ ท่านจะยืนอยู่ฝั่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ หรือท่านจะกลัวแล้วยอมสยบยอมให้กับทักษิณชินวัตรกันแน่ พอไล่ชื่อ 40 สวมา มันเหมือนอดีตแกนนำพันธมิตรไปครึ่งหนึ่งอะพี่น้องครับ แล้วผมเชื่อมั่นว่าไอ้ 40 สวที่เอ่ยชื่อมาเคยไล่ทักษิณเคยด่าทักษิณมาตั้งแต่ปี 2547 48 49 50 จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นไอ้คนพวกนี้เขาไม่กลัวทักษิณ เราก็ไม่กลัวทักษิณชินวัตร คือถ้ากลัวจะมาอยู่ที่นี่ทำไมใช่ไม่ใช่ ไอ้เพราะไม่กลัวนี่แหละถึงมาอยู่ที่นี่ ใครกลัวก็กลัวไปกูไม่กลัวเว้ย โอ้พอคำว่ากูไม่กลัวนี่คิดถึงนะแสงธรรมดาแหละกูไม่กลัวมึง วันนี้สื่อสารทางการเมืองค่อนข้างชัดและหลายประเด็นพี่น้องครับบางทีหลายคำพูดเนี่ยเอาไปถอดรหัสกันได้ที่จริงวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะหารือกับ พี่น้องพรรคพวกหลายคน คือคนที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่นี้ คนไม่ขึ้นเวทีก็มีเป็นจำนวนมากที่พร้อมจะสู้ไปกับพวกเรา วันนี้ถอดรหัสการเมืองกันแบบฉุกละหุกหน่อยก็มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าสถานการณ์การเมืองวันนี้ทักษิณเขาไม่ได้ยอมแพ้ ไอ้ที่เขาพูดมาวันนี้ คือการเปิดหน้าสู้คือการเปิดหน้าให้เศรษฐาทวีสินสู้โดยไม่ต้องยอมแพ้ แต่เผอิญประตูช่องทางกฎหมายเนี่ย มันไม่มีช่องว่าง ประตูที่จะให้เศรษฐาทวีสินสู้ในเชิงกฎหมายไม่มีช่องว่างทักษิณเลยออกลูกนักเลง พอออกลูกนักเลงก็เลยบอกว่ากูรู้อยู่แล้วว่า40 สวคือใครบ้างใช่ไหม มันก็เหมือนคำขู่นั่นแหละ แต่เผอิญอย่างที่ผมบอกว่า40 สวพอไล่ชื่อกันมาส่วนหนึ่งก็พลเอกทั้งนั้นเป็นทหารทั้งนั้น อีกส่วนหนึ่งก็ ต้องใช้คำว่าก็เป็นอดีตคนที่ไม่เอาทักษิณเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วที่ไม่เอาทักษิณไม่ใช่ว่าโกรธทักษิณหรือเกลียดทักษิณเพราะว่าทักษิณโกงประเทศเขาจึงไม่เอาคุณ พี่น้องครับแล้วมันจะเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่อง ไอ้คำว่า คนที่ไม่เอากับที่ทักษิณทำต่อกระบวนการยุติธรรม มันจะกลายเป็นคลื่นสึนามิ ไอ้พี่พวกเรามาอยู่ที่นี่มันเหมือนค้ำยันข้อเท็จจริงไว้อย่างที่ผมบอก ข้อเท็จจริงมันถูกเปิดเผยถูกยันไว้ในสังคมต่อไปนี้ ใครจะหยิบข้อเท็จจริงไปใช้ ก็เป็นไปตามที่แล้วแต่จะเอาไปใช้เช่นสวก็หยิบข้อเท็จจริงจากพวกเราไปใช้ใช่ไม่ใช่ แล้วต่อจากนี้ ศาลรัฐธรรมนูญก็รับไม้ต่อจากข้อเท็จจริงของพวกเราเอาไปใช้ ดังนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงทางกฎหมายมันยืนยันไปอยู่อย่างนี้ สิ่งที่ทักษิณทำนี่ถ้าพูดตามภาษาวิชาการคือว่าสิ่งที่ทักษิณทำเขาพยายามอธิบายในเชิงรัฐศาสตร์ ในเชิงความชอบธรรม ในเชิงรัฐศาสตร์มากลบนิติศาสตร์ เพราะถ้าพูดในเชิงนิติศาสตร์เนี่ยยังไงทักษิณก็ผิด100ประตูทำไม ยังไงเศรษฐาก็ผิด100ประตูใช่ไหม ทักษิณเขาเลยออกมาแก้ตัวให้พูดในเชิงรัฐศาสตร์ว่าวันนี้มีคนพยายามจ้องที่จะล้มเขาเหมือนในอดีตที่ผ่านมา พี่น้องครับ ถ้าทักษิณไม่กระทำผิดนะ ถ้าทักษิณไม่กระทำผิดไม่หยามใจไม่คิดว่าตัวเองเด่นขนาดนี้ ไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองมันจะมีพี่น้องมาชุมนุมอยู่ที่นี่ได้ไง วันนี้ มันอาจจะเกิดคลื่นสึนามิทางการเมือง เราเนี่ย เป็นตัว เร่งความสุกงอมทางสังคม ถ้าเราไม่ออกมา สังคมก็ไม่ได้ผลิตซ้ำข้อเท็จจริงอยู่แบบนี้ พอเราออกมาอยู่เรื่อยๆพูดซ้ำๆพูดซ้ำๆว่าทักษิณโกงกระบวนการยุติธรรมมันทำให้ประเด็นมันค้างอยู่ ในสังคมพอประเด็นมันค้างอยู่ในสังคมมันก็เริ่มต้นในจากที่มันค้างไว้พอทักษิณขยับอะไรเราเลยรู้ทันทักษิณว่าคุณจะพูดอะไร15 วันวันที่7วันที่7มิถุนา เศรษฐาทวีสินเนี่ยต้องสรุปข้อเท็จจริงทางกฎหมาย เพื่อชี้แจงศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งข้อเท็จจริงทางกฎหมายเมื่อวานผมก็ไล่ให้ฟังว่าไม่มีข้อเท็จจริงอื่น มันมีช่องทางเดียวคือว่าเศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันนี้ทักษิณเลยออกมาเหมือนขู่แล้วก็ถอย ขู่แล้วก็ถอยบอกว่าขู่ว่าผมรู้อยู่แล้ว40 สวนี่คืออะไร แต่ผมไม่ทำผมแก่แล้วความหมายก็คือว่าเหมือนจะถอยเพราะไม่มีทางไปเหมือนจะประนีประนอมแต่สุดท้ายทักษิณไม่เคยประนีประนอมใช่ไม่ใช่ ผมแก่แล้วผมจะไปทำอะไรเขาได้ แต่ผมรู้อยู่ว่า40 สวนี่คืออะไรแต่ผมแก่แล้ว ขู่ด้วยปลอบด้วยอย่างนี้ใครเขาก็รู้ทันทักษิณชินวัตร ไอ้ที่ขู่ด้วยปลอบด้วยเพราะอะไรเพราะคุณจนแต้ม หมดเศรษฐาทวีสินไปใครจะเป็นนายกต่อจากเศรษฐาล่ะ มันถึงตาตั้งที่ต้องทำคลอดอุ๊งอิ๊งชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกเผอิญอุ๊งอิ๊งชินวัตรมันท้องยังไม่ครบ9 เดือน มันจะคลอดก่อนกำหนดมันกลายเป็นเด็กที่ไม่แข็งแรง รัฐบาลก็จะไม่แข็งแรงดังนั้นทักษิณเลยบอกว่าทั้งขู่ทั้งปลอบ ขู่ด้วยปลอบด้วยเหมือนบอกว่า ประเทศไทยคุยกันได้ เจรจากันได้พี่น้องพร้อมจะเจรจาไหม ไอเรานี่ยึดกฎหมายเป็นหลักใช่ไม่ใช่ ไอ้ที่พูดมาเหมือนมี power ในการเจรจานะ <laughs> เหมือนมีน้ำหนักในการเจรจา ผมบอกแล้วว่าน้ำหนักในการเจรจาของพวกเราเนี่ยเราเป็นสารตั้งต้น เราเป็นสารตั้งต้นในการเปิดข้อเท็จจริงทางสังคม ดังนั้นเนี่ยสารตั้งต้นมันย่อมดีกว่า สารที่ติดตามมาจากสารตั้งต้นใช่ไม่ใช่ นี่ไงผมนึกบอกว่าสิ่งที่ทักษิณเขาไม่คาดคิดมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันหนึ่งเขาไม่คิดว่าจะมีพี่น้องประชาชนมาชุมนุมแบบนี้ เขาพยายามสร้างกับดักวาทกรรมบอกว่า ต้องอยู่ฝ่ายทักษิณเพื่อลบก้าวไกลเพื่อแยกมวลชนไม่ให้มีการชุมนุมเขาไม่คิดว่าจะมีพี่น้องยืนยันในการชุมนุมยาวขนาดนี้ไอ้นี่เขาคาดไม่คิด สอง เขาคาดไม่คิดว่าสว40รายชื่อจะลงชื่อกันเพื่อตรวจสอบเศรษฐาทวีสินดังนั้นมาที่ทักษิณคิดวันนี้มันกลายเป็นว่าจนแต้มเจอลุกฆาตทางการเมือง คือถ้าดื้ออยู่เนี่ยมันจะเกิดสึนามิทางการเมือง ทักษิณยังดื้ออยู่เศรษฐายังดื้ออยู่ ดื้ออยู่แบบนี้มันจะผนวกความไม่ชอบของพี่น้องประชาชนเข้าไปเรื่อยๆไอ้พลังที่เคยเงียบ ที่ผ่านมาเงียบแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคลื่นใช่ไหม พอเงียบเนี่ยเงียบมากๆมันมีคลื่นขึ้นมามันจะกลายเป็นสึนามิเดี๋ยวทักษิณก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่อีกรอบต่อไป หรือทักษิณมีแผ่นดินอยู่แต่ยิ่งลักษณ์อาจจะตกเครื่องบินไม่สามารถบินเข้าประเทศไทยได้ ตอนนี้ ในเชิงการเล่นหมากรุก เราเหมือนกำลังรุกทักษิณมากกว่าตั้งรับจากอดีตที่ ผ่านมาเราเหมือนตั้งรับใช่ไม่ใช่ ใครจะรู้ว่าพลังเงียบๆที่เดินอยู่เรื่อยๆเดินอยู่เรื่อยๆเดินหมากอยู่เรื่อยๆขยับอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่เป็นขุนไม่ใช่เป็นเบี้ยที่นอนตายให้เขากินง่ายๆเราขยับอยู่เรื่อยๆวันนี้กระดานหมากรุกนี้เราเป็นตัวรุกไม่ใช่ตัวรับ